สวัสดีครับ อยู่กับผมช่องน้องภักดี channel ครับ วันนี้น้องภักดีมาเอาลำข้าวโพดไปให้ควายครับ นี่ครับที่ไร่ข้าวโพด ซื้อไว้เรียบร้อย น้องภักดีอยู่นู่นครับ ตัดข้าวโพดช่วยย่ากับปู่อยู่ครับ บรรยากาศกลางทุ่งนาครับ นี่ครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ น้องภักดีมารำข้าวโพดครับ แดดฮ้อน นี่มันเศร้าแดดฮ้อน โอ้ข้าวโพดก็งามเลยพ่อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ นี่ครับ โอ้ย คือดูคือมันเดี๋ยวเนาะ
โอ้ยบ่ให้เฮ็ดบ่ได้ ออกมาทีละสอง
พ่ออาบน้ำยัง
ใหญ่มากมาอยู่กับปู่กับย่าเด้อปหนึ่งปสองนะไม่เฮ็ดเวียกเด้อ มากเฮ็ดเวียกอะ
ใส่รถยนต์พ่อได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมันช่วยเหลือตัวเองได้เพราะพี่เทื่อมยอมมา
ใส่รถยนต์ได้พ่อได้ไหม
ได้ ของเยอะ
ไม่ใส่เลยล่ะ
ไม่ใส่หรอกลูก
ไม่เจ็บหน้าเยอะเลย
<laughs>
ตอนตอนย่ามาคือขนนี่ ถ้าย่ามาแล้วไม่ขนช่วยเลย
นี่ครับ
นักซักกันนี่เพื่อนแล้วก็ตัวแม่คนนี้อยู่
โอ้ยแดดฮ้อน
พ่ออาบน้ำยัง
ยัง
ตอนคนคนอาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวไปออกข้าวโพดไฟพอ
คนคนอาบน้ำแล้ว
เอาแล้วย่าไปไหน
พอแล้ว
พ่อเลี้ยวไปฝั่งนู้นลูก
ทำไมอ่ะ
เราไม่ปลูกเดี๋ยวเจ้าผู้บอกมันแล้วไฟ
ก็เราบอกว่ามาทางนี้มาทางนี้
ตอนนั้นเอาหัวไปก็
พ่อทำไมพ่อหนูเลี้ยวซ้ายอ่ะ เอาบอกให้มาทางนี้
โอ้ย
เอาพอมาทางทางหนูดีกว่าบอก
ทางมาผิดพ่อ
ทางกับเขาไปเบิดหรอ เขาจะมาน้ำขึ้นหรอ
อ๋อตอนนี้เอาไปนี้บ่ได้หรอวะ
ได้
ได้ออกไปสะพานนี่ก็ได้
มันก็ซอกแคบมันจะแคบไปทั้งพี่เนี่ย
แค่ความบ่
นี่เขาจะคอยเขาจะหนีเขาเจ๊เขาไปเหมือนนะ
เอาขึ้นให้มันโดนรถสิลูก
เขาจะทางนี้ทางนี้เดียวมันดีรถ
อันนี้แม่ซื้อมาแล้วบ่เนี่ย
บ่เครื่องเดียว
เดียว
อันนี้เครื่องเครื่องกลางเครื่องนึงจะของไป
ฮอดผุนแล้วกันแท้ผุนแล้ว
เจ็ดร้อย
ผู้ใดเอาเนี่ยคนละครึ่งบ่
ถ้าเล่าของเล่าแล้ว
อ๋อแบ่งกันเนาะ
อืมไม่รู้จะเรียกอะไรกันมันก็ได้ท่านตัด
ได้วันนี้ภักดีมาขนข้าวโพดช่วยปู่กับย่า โอ้โห
ได้เลยโอ้ยเก่งจังเลย
ดูดูท่าก่อน
โตมาอย่าขี้คานเด้ออ่ะ แบกด้วยโอ้เก็บไว้มามา
<laughs>
ตกตกซะเนาะ ขยันเลย
โอ้ย
ตาแดงปานนั้นคือหวดหลัง
อยากไปโรงเรียนนะมาดูกันเลย
เอาใกล้ๆหนูนี่ไงจะเอาไกลทำไม
เรื่องไม่ไปบอก
ไปไปอยู่
เลยมันเฮ็ดเวียกมากกว่า
เออมันไม่เรียกว่าแต่ความจำดีดิ
จำดี
โอ้ยบาดมากแล้วโอ้ยโอ้ยเป็นนัก
เพราะเราบนนี้แม่ทำนี่นะ
เอาช่วยหน่อยเนี่ย
เอาไว้หน่อยวะ
มื้อนี้มื้อเช้าก็กินหลายเติบบัดนี้
มันกินเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้บ่เบิดได้นี่
สามตัวหนึ่ง
ไอ้กินอีกครึ่งนึงมันคือเช้ากันนี่ก็ได้
มื้อเช้ากินอีกครึ่งหนึ่ง
เนี่ยนี่ครับมันถึงเบิดก็ให้อีกครึ่งนึงก็ไม่เช้ากินเช้า ทำไม่หลายมันเสียบ
อ่ะออกมากันนะ
เลยจักล้อนี่
คนที่ใส่ผูกข้างไม่เห็น ทำไม
มันเกิน
เห็นเบียก
เจ็ดแปดล้อนะ
เมื่อไหร่ก็เอาเหรอ
ยังก็ทอนแล้วทอนแล้วก็พอดีแล้ว
ย่าคะขอลงหน่อย
เสือไว้แล้ว
เข้ามา
อืมเขาพอดีเรียกแน่ๆ
ไม่เห็นผลมาไหน
เอาให้เลือกตัดเอาบ่ได้เลย
หมดแล้วก็เป็นแก้วมันอยู่
อ๋อ
แค่ตัวผูเขาตัดไปอยู่
โอ้ถูกออกไปเลย
ตัดที่ดอกมัน
มันจะไหนตัวผูกไหม
ที่ดอกนะ
อันนี้ดอก
ดอกดอกตรงไหนอ๋อดอกนั้นบ่
เออดอกข้าวโพดเนี่ย
อ๋อตัวผูก็ตัดเอาตัวผู
เออ
ตัวผู้นี่สมเรียบร้อยแล้วตัวแม่ที่แม่มาใส่สามนี่แต่ละให้ให้นี่สามไร
อ๋อ
เขาประเมินได้ขายได้ยุคเจ็ดหมื่นให้เดียว
โอ้แม่เขาตัดตัวผู้มันนี่ตัวผู้เอาแต่ตัวแม่ตัวแม่ไว้
ต้นผูออก เขา ดอกตัวผู้เนี่ยเขาจะมาสมเรียบเรียบร้อยเบิดเลยจากไหนตัด สมสมสมใส่หมอนสมใส่สมใส่พักมันนี่ล่ะ
แต่ตัวผู้ที่พักที่กันเลย พักแปลงที่กันตัวผู้ก็ได้
โอ๊ยพอแล้ว
สมใส่
ไม่
เต็ม
แต่ว่าเขาบ่เอา
ต้องสมก่อน
นั่นน่ะ
ใส่รถไฟดี
เพราะว่าแปลงบ่ได้
ออกแป้งมันบ่ดีนี่ต้นไม้
กว่า
สมใส่
ไม่ใส่รถพ่อไหมอ่ะ
เขาเดียว ยังเช้าเขาถึงอย่างเขาตัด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 ดอกเหลือง
พอแล้วลูกพอแล้วผม
ใส่รถพ่อดีกว่า
มันมีมันมีมันมีแกง
มัดดิพ่อเนี่ย
ใส่ชุดใส่
พ่อใส่รถพ่อ
โอ้ไม่ใช่หรอกโอ้โหเต็มเลยเนี่ย
รถปูเต็มแล้ว
พ่อมันจะคาย
พ่อมันกว่าแล้ว มัดเหรอ
เนี่ยแดงปู
พอแล้วลูกพอแล้วพอแล้ว นี่แต่ซอยยางรถโอ้ย
พอดีมาปิดคลิปกันหน่อยแล้ว
ฝากติดตามดวงใจให้ช่องน้อง อย่าท้อคนช่อง
เดี๋ยวดี พอดีมาทำอะไรบอกเดี๋ยวดีพอดีมาทำอะไร
มาทำอะไรบ้างเนี่ย ไปใกล้แม่
น้อง
เมื่อกี้มาขนข้าวโพด
น้องเขาพูดช่วยปู่จะตาย
ผมช่วยอยู่
เอาของข้าวโพดไปให้ควายเหรอ
หันหน้าใส่กล้องเลยดิหันหน้ากล้องด้วย
ใช่ครับ
เอาข้าวโพดช่วย
หันหน้าไปที่ปิดอ่ะ
มันที่
เอายกมือก่อนลูก
ปฏิ นั่งใจให้ยังดีช่วยปู่
บ๊ายบาย
เบอร์
หันหน้ามาสิ
แต่ว่าสองข้า
ค่ะโอ้สวัสดีอะไรสวัสดีข้างหลัง
หันหน้ามาทางนี้ด้วยสวัสดีอ่ะ
ครับ
<laughs> บ๊ายบาย
มาทำอะไรน้อง
พอพี่
บาย
พอพี่คิดไหมครับ อ่ะ
ครับได้หลานมาช่วย หลานภักดีมาช่วยเอาลำข้าวโพดไปให้สัตว์กินไม่ให้ควาย ครับขอขอบคุณมากนะครับยังไงก็ขอฝากช่องภักดี channel ด้วยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ